สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้ ดูงานเหมาหน่อย วันนี้ดันสองคันครับ สองคัน ทางนู้นอีกหนึ่งคัน กี่ไร่นี่ กี่ไร่นี่
กี่ไร่ 5 6 7 8 นะ 5 6 ไร่
แล้วคันนี้เป็นไรเนี่ย ไปดูหน่อยสิ
ได้ยัง
หือ อ๋อ พานหลุดบ่ โอ้ ดันจนพานหลุดครับ โอ้ หลุดลงขี้โคลนอีก ตายแล้ว <laughs> ดันจนพานหลุดเลย โอ้ L45 ครับ เอ้า โอ้ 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 โอ้
ดูล่ะ
<laughs> ลากไปเลย ฮะ นี่นะโซ่น่ะ โซ่เกาะไปลากไปเลย วันนี้ต้องลากครับ พานหลุดครับ เสร็จไหมลูกพี่ วันนี้น่ะ
ครับ
ดันเสร็จไหม สองคันเนี่ยน่ะ ไม่รู้เลย
น่าจะเสร็จ
น่าจะเสร็จ จัดไป พี่นัทเกาะนั้นเลยไม่ได้นี่
เกาะนู่นเลยนะ พรวงเลย
นู่น นู่นน่ะ รูนั่นน่ะ ใช่ไหม เดี๋ยว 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 นั่นแหละ ไปโลด เออ นี่ เขาดันกันแบบนี้ เออ โอ้ นู่นไปร่มเลย ลากไปร่มเลย โอ้โห ลมแรง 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 โอ้ดันจนพานหลุดเลย จัดหนักจัดเต็มแน่นอน ทำไมมันถึงหลุดอ่ะ สลักมันสั้นบอก สลักน่าจะสั้นนะ นี่อยู่กับทีมงานแม่เลี้ยงครับ งานเหมาแต่ตอนนี้ เขาบอกว่าหมดงานแล้ว
ตอนเกิดได้ท่าน ได้จบ
ดินติดดินติด ผมต้องซูมมานะ อ๋ออยู่ตรงนั้นมันร้อนครับ เครื่องมันจะตัดเอานะ โอ้วูดมันหักหมดแล้วดิ นั่นน่ะ มาป่ะ ลูกพี่ เออ ได้ละมั้ง เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย เดินหน้าเดินหน้า เออนี่ เรียบร้อย มานัดฮิวโปร ละ เรียบร้อย เหนื่อยเลย เอาดันต่อครับผมโอ้ <laughs> อันนี้อยู่ช่วงเก็บงานครับเก็บงาน
ต้องคนนู้นคัน47
อยู่ไหน นู่นนะโอ้
เอ้ยดันไปมา
45กับ47ตัว47โอ้ ดันมัดมือ
แต่พอแล้ว
ดันมัดมือ โอ้ ถ้าเก็บงานผ่านวันนี้ฝีมือมากเลยนะ งานหลวงนี่ผ่านเลยถ้าเก็บงานนี่ผ่านครับ นี่นอนนัดเฮลโบร นี่วิ่งอยู่10 คันแต่ตอนนี้ไม่ได้วิ่งกันแล้ว แล้วตรงนี้หนูอื่นไม่เทบ่
เดี๋ยวเอาดินจากนี่แหละอะไร
อ๋อเอาดินจากตรงเนี้ย
จากทางนู้นด้วยทางนี้ด้วย
น่าจะเต็มอยู่มั้งตรงนี้เนาะ นี่ครับ โอ้
คันนี้ก็ลูบถอยหลังไม่ได้อีก
เอาลูกถอยหลังไม่ได้
ลูบเลย
หลุดเลย เดินหน้าอย่างเดียว อุ้ยตรงนี้เป็นขี้โคลนนั่นเนี่ยโอ้ยใหญ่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  ผ่านเชิดอีกแล้ว โอ้ลูกถอยหลังไม่ได้นะ โอ้
เมื่อวานที่ขับล้อขาดเลย
ฮะ
ล้อหน้า
คันนี้นะ ล้อ
เพิ่งจะดันไปขาดเลยบุ๊
ทำไมน็อตขาด
ไม่ไอ้เพลามันขาดเลยล้อหน้า
อุ้ยพอ
ข้างนี้
ล้อหน้าขาด เลว
ไอ้เจ็บตะเลิงบอวันนี้ดันสองใบมีดเอง ดันไปแล้วถอยหลังมาดันอีกรอบขาด
ขาดเลย ล้อหลุดเลย
ที่ว่ามาหาจอดนอนตามร่มไม้เนี่ยอยู่นู่นไม่มีร่ม
กูอยู่นู่นร้อนจนหน้างานพี่อ่ะ
พี่วุฒิก็อยู่ได้ทั้งวันเลย
ฮะ
พี่วุฒิอยู่นู่นได้ทั้งวัน
ใช่ไหม ดันอย่างเดียว มันน่าจะเลยแดนนะตรงนั้นนะ
มันเป็นทางเลย
อ๋อ ดันขึ้นมาคืนครับ
ดันตู้ดันเลยดัน
อันนี้รถบริษัท2 คันเลยบ่
รถบริษัทมันสูง
งานใหญ่
ของน้อง
ฮะ
เป็นของพี่กับของ
อ๋อ เป็นรถไถของพี่กับของน้อง นี่ของพี่
ของผมรถไถหนึ่งคัน
เออ
น้องมีรถดำกับรถไถ รถดำสอง
เออ อ๋อ รถดำสอง รถไถหนึ่ง ก็เลยเอามาดันด้วยเลย ดันสองคันเลย
โอ้ คันนั้นเพิ่งเอามา เพิ่งเอามาไม่กี่วัน
อ๋อ
ปกติก็มีแต่คัน
อู้หู ทางโน้นก็เก็บงานอย่างเดียวครับ ไม่สนใจเลย นี่ครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ